บ่ต้องให้เด้อเอ้ยเด้อโดยโดย กาความจริงหั่น เป็นเงินของผู้ใหญ่ สบายดีพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวลีอีกเช่นเก่าเช่นเดิมเนาะก็ตอนนี้เฮาก็ได้อ่ามาที่อ่าบ้านให้พระนะพี่น้องเนาะพอดีว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่น ฝากเงินมาเนาะพี่น้องเนาะให้เฮาเอาเงินนั้น มามอบให้กับอ่าแม่ฮ้างลูกลูกสามนะพี่น้องเนาะก็คือ อ่าเอื้อยที่เนาะพี่น้องเนาะ ชื่อของเพิ่นชื่อเอื้อยที่เนาะก็เพิ่นฝากมาได้ ประมาณสองสามมื้อเนี่ยแต่ว่าเฮามาเมื่อวานนี่หั่นอ่าเพิ่นบ่อยู่เนาะเฮาก็เลยว่าแต่กลับไปเฮือนก่อนอ่า อ่าสำหรับเคสนี้หั่นเพิ่น ให้มอบเป็นเงินสดเนาะพี่น้องเนาะเป็นเงินสดเลยจำนวนเงินอยู่ หนึ่งพัน บาทเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเพิ่นฝากมา ผู้ใหญ่ใจบุญก็อยู่ทางทาง ทางประเทศไทยเนาะเพิ่นก็คือพามาหาเนาะจากฉะเชิงเทราเนาะพี่น้องก็โอเคพี่น้องเป็นอะไรก็ เฮาลองเข้าไปหาเฮือนเพิ่นเบิ่งเนาะ อ่าพอดีมื้อนี้หั่นเฮามีโอกาสได้มาแต่เช้าๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศ เช้าๆเนาะบ่ฮู้ว่าเพิ่นจะกินข้าวแล้วหรือบ่นะเบิ่งทรงนี่คือยังบ่ทันกินเพราะว่าเฮาก็ยังบ่ได้กินเด้อเนาะเฮา เฝ้ามาแต่เช้าเพราะว่าเพิ่นต้อง ไปเวียกไปการน่ะนะเนาะถ้าว่าเฮามาตอนสายนี่บ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นไปให้ทุกมื้อเลย ก็โอเคพี่น้องไป อ่านำเงินไปมอบให้เพิ่นพร้อมๆกันเนาะ ก็เนาะพี่น้องเฮาก็ได้เดินทางมาฮอดเป็นที่เรียบร้อยเฮือนเพิ่นเนาะ ก็เอาไม้ค้ำดังที่เฮามาในคลิปก่อนนั่นแหละเนาะหยาดมันล่มเนาะ เป็นเฮือนไม้ไผ่ อ่าเฮือนยองหินเนาะ ก็โอเคพี่น้องโอ้ฟืนเพิ่นหลายเนาะ เต็มพื้นล่าง เอาไว้ดังนะ ก็โอเคเนาะเฮาขึ้นเมื่อหาเพิ่นนั่น <coughs> ลูกของเพิ่นจะจะอายอายบ่ฮู้ว่าอายหรือว่าย่านเนาะแบบบ่ปากกันนะเนาะ เออ สบายดีเอ้ย
สบายดี
เอาเอ้ยเป็นหยัง น่ะ เฮาบ่ฮู้ว่าเพิ่นเป็นหยังเนาะเฮาขึ้นมาแล้วเพิ่นให้เนาะ เป็นหยังเด้อ
บ่เป็นหยัง
อืม เจ้าเจ้า บ่ต้องให้เอ้ยบ่ต้องให้ เพิ่นอาจจะมี ความในใจเพิ่นเนาะเฮาก็ บ่รบกวนเพิ่นดีกว่าเนาะบ่ถามเพิ่นดีกว่าเนาะย่านมันกระทบกระเทือน หลายสิ่งหลายอย่างเนาะ บ่ต้องให้เด้อเอ้ยเด้อ น้อยมาอยู่น้ำแมวไว้ มาไว้ มาไว้ เพิ่นกำลังจีเขาลีเนาะพี่น้องเนาะ เด็กน้อย ใช่ลูกเออแม่นเมื่อล่ะมาอยู่น้ำแม่ไว้ อยู่น้ำแม่ไว้ อยู่ทางนี้โอ้มันยังแจ้งอ๋อ เออสบายดีเพิ่นได้น้อย
สบายดี สบายดี
อ่าน้อยสบายดีเพิ่นได้
สบายดี
อืม ก็ กินข้าวแล้ว
ยัง
ยังเถอะ อืม หนึ่งข้าวแล้วติ
อืม
หนึ่งแล้วเนาะ
สุกแล้ว
อืม กะเข้ามาแต่ละเทื่อก็บ่เห็นเอื้อยเนาะมักไปให้เนาะ
ด้วย
อืม โดยโดยโดย ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นเป็นหยังเนาะ เห็นเฮามานะ เด็กน้อยนี่อายอายเฮามีแต่ผู้นี้บ่อายปานใดมักปากเนาะ ชื่อมันหยังก็ลืมแล้วมันนั่น
สุด
อาสุดเนาะเอ่อผู้ผู้นี้ลูกกก ลูกกกลูกกลางลูกหล้าเนาะ
ด้วย
นี่
ด้วย
เฮาใจเบิ่งส่งเนาะเฮา เบิ่ง ในส่งเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะก็คือ มันขาดมันคือ อ่า ลูกหลาน เห็นจี้เขาลีกินกินแล้ว กินแล้ว ยังเถอะ ยังอ่า เอื้อยไปให้ทุกเมื่อ
โดย
ไปเสียหญ้าให้ดิ
ด้วย
อืม เขาให้เฮานี่บ่หรือว่าเขาให้ผู้ใดก็ อืม บ่ต้องให้เอาเอ้ย บ่ฮู้ว่าเพิ่นเป็นหยังเนาะ ไปให้ทุกมื้อบ่ได้พักบ่ได้หยังเนาะ
โดย
อืมแม่ลูกชายเพิ่นก็สามคนถ้าว่าลูกชายใหญ่นี่ก็พอไข่เนาะพี่น้องเนาะ
โดย
ในเสื้อเพิ่นนะ เสื้อลูกชายหลามันขาดนะ อืม ข้าวเปลือกเขานี่หมดแล้วอ่ะ
หมด
หมด
โดย
ข้าวข้าวมากินมื้อนี้มันเอาทางใดมาก็
ไปซื้อ
ซื้อ เอาเงินทางใดไปซื้อเด้
เงินให้น้ำเจ้าติ
โอ้อันเงินข่อยให้นะ
โดย
เทื่อนั้นข่อยมาข่อยให้เท่าใดว่าแสนนึงอ่ะ
โดย
แสนกีบเนาะพี่น้อง
โดย
อืมเฮาเงินให้เพิ่นเอาเงินเฮา
กลงหนึ่งห้าสิบ
โอ้กะโหลกหนึ่งห้าสิบพัน
โดย
ได้สองกะโหลกเนาะ
โดย
ข้าวเปลือกที่นี่นะ
โดย
อ๋อ ได้ข้าวเปลือกสองกะโหลก เจ้าเจ้าก็ยังอยู่ติ
ยัง
ยังเนาะ
หมด
หมดแล้ว อ๋อสองกะโหลกได้จักมื้อได้ก็
สี่มือที่
สี่มื้อ
โดย
โอ้หมดไวเนาะ
โดย
สี่คนเนาะพี่น้องเด็กน้อยก็ มานี่นี่กำลังกินข้าวแล้วเนาะกำลังกินกำลังจะใหญ่เนี่ย
เป็นว่าก็บ่มีเกลือก็บ่มีข้าวกินก็บ่มี
อืม
เรือนอยู่ก็บ่มี
ย่านมันสิล่มเนาะเฮือนนี่เนาะ
โดย
โดยโดยโดยเพิ่นก็อาจจะมีความในใจอึกอั้นมาหลายมื้อเนาะ ก็เฮามาก็ เห็นเพิ่นให้เนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่เป็นหยังเอ้ยก็มีแต่สู้ซนต่อไปนะ
โดย
เพราะว่า อืมถ้าว่าเด็กน้อยใหญ่นี่ก็เฮาก็จะสบายแหละ เอาได้ต่างตีนต่างมือเฮาเนาะ อืม เดี๋ยวนี้เขาเจ้าก็ยังน้อยแต่ยังเฮ็ดเวียกบ่เป็นเทื่ออีกประมาณห้าปีนี่สามคนก็ย้ายเป็นบ่าวแล้ว มาต่างตีนต่างมือเฮาได้แล้วเขาเจ้านะ นะ <coughs> สูตรน้องอยากเรียนหนังสือบ่
อยากเรียน
อยากเรียนอ่ะ อืม
อยากเอารถอยากเอาปื้มเอาส่งเอาเสื้อ
อยากได้ปึ้มอยากได้เครื่องนักเรียนเนาะ
โดย
อืม
เกือบ
เดี๋ยวนี้บ่มีอ่ะ
บ่ บ่
บ่มี
เกือบถือก็บ่มี
อ๋อ เนาะพี่น้อง เพื่อนเพิ่นอมลอมแลมเนาะเด็กน้อยเนาะ สุดน้องเขาโรงเรียนนี่เขาอยู่บ้านเนี่ยอยู่บ้านฮะเนาะ
โดย โดย
อืมน้องก็ฟังอ้ายเว้าก็ฮู้แล้วบ่
ฮู้นะ
ฮู้ <laughs> อ่า เพราะว่าน้องอยู่ปสองเนาะ
ปสาม
อ่าปสามเนาะอืม ส่วนอ้ายกกนี่อยู่ปหยังก็ปสี่เนาะปสี่น้องหลาปหนึ่งอ่ะ
แม่
อ่า พวกน้องอยู่เฮือนก็เฮ็ดเวียกช่วยพ่อแม่เอาเนอะนึ่งข้าวเป่าไฟเนอะ เนอะเจ้าลูกกกเนอะ โดยอ๋อ อ่านึ่งข้าวเป่าไฟเนอะช่วยแม่เฮ็ดเวียกเนอะ แม่ผู้เดียวเลี้ยงเฮาสามคนเพิ่นเมื่อยเอา เบิ่งช่วยเพิ่นเนอะเฮ็ดได้อันใดก็เนอะเพิ่นไปให้ไม่เมื่อยกลับมาก็ มีข้าวมีหยังกินเจ้าก็ไปให้อ่ะ ไปไปเฮ็ดหยัง ไปเสียหญ้า เจ้าก็เฮ็ดเป็นนะ
เป็น
เป็นเนาะ
โดย
อืม บ่ต้องให้เอ้ยบ่ต้องให้ เพิ่นก็เหลือใจเนาะ เป็นแนวใดเอ้ยอัน เฮาเลี้ยงลูกผู้เดียวนี่สามคนนี่ได้จักปีหกปีอะ
โดย
หกปีโอ้ลำบากหลายเนาะ
โดย
ข้าวนี่เฮาอึดทุกปีเลย
โดย
อืมเวลาบ่มีข้าวกินก็ต้องไปซอกจ้างซอกหยังเอาเงินมาแหละเนาะ
โดย
แต่ว่ายามนี้เห็นโอ้ได้ถึกไปให้เด้เสียเวลาจังได๋ไปจ้างเนาะ
โดย
ไปก็มีแต่ไปเสียหญ้าให้ช่วยชาวบ้านเขาเจ้าแบ่งให้กินเนาะ
โดย
อืมจึงได้กินเนาะ อืม นะ
มื้อหนึ่งจ้างไปได้เงินสามสิบพัน
มื้อนึงน่ะ อ๋อหมดมื้อได้สามสิบพันกีบ
โดย
ถ้าซื้อข้าวสารก็ได้สามกิโลเนาะ
โดย
อ๋อ
ซื้อเป็นดัวเด้
อ๋อ
เกลือเด้มักเผ็ดเด้
ยัง ถ้าซื้อข้าวหมดก็บ่มีเกลือแป้งนัวสิกินเนาะ
โดย
อืม ต้องได้ซื้อแบ่งแบ่งแบ่งเงินสามสิบพันซื้อหลายอย่างเนาะ
โดย
ซื้ออันกินแด่ซื้อ มักเผ็ดเกลือแป้งนัวเนาะ
โดย
อืมโดยโดยโดย เอื้อยก็คือมื้อนี้นะเฮาเข้ามามีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นฝากเงินมาหั่นแหละ เนาะเฮาก็เลยว่าจะเอาเงินมาให้เอื้อยเนาะ จำนวน หนึ่งพัน บาทเนาะพี่น้องเนาะ อ่าแต่ว่าเฮาไปถอนมาได้เป็นเงินกีบเนาะสำหรับครั้งนี้ เดี๋ยว เนาะก็ เอาไปถอนมาได้เป็นเงินกีบนะพี่น้องเนาะชุดนี้ โอเค เนาะพี่น้องนี่ก็คือเป็นเงินของผู้ใหญ่ใจบุญที่ว่าเพิ่นส่งมาเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นเงินอยู่ สี่แสนห้าสิบพันกีบเนาะ เอาแหละ บ่ต้องให้เด้อเด้อ โดยโดย กาความจริงหั่น เป็นเงินของผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่น อยู่ทางประเทศไทยเพิ่นแหละเพิ่นส่งมาเห็นเอื้อยมื้อนั้นเพิ่นก็สงสารเอื้อย เพิ่นก็เลยส่งมา หนึ่งพัน บาท ได้อยู่ สี่แสนกับห้าสิบพันกีบ เข้าไปหานี่จักมื้อจึงสิได้เอื้อย สี่แสนห้าสิบพันกีบนี่นะ เดือนหนึงได้บ่ บ่ได้ บ่ได้ เพราะว่าเฮาหามากระจายไปหามากระจายไปเนาะ อืมโดยโดยโดย เป็นเงินของพระอาจารย์ พระมหา จากอ่าฉะเชิงเทรา เพิ่นส่งมาให้เจ้าเอาไว้จุกจ่ายในสิ่งที่จำเป็นนั่นแหละ ไว้ซื้ออ่าข้าวซื้อน้ำ กินสู้ลูกกินนั่นแหละเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นก็สงสารเจ้าเนาะ อ่าเพิ่นก็เลยส่งมานะ อ่ากะแนวนั้นแหละเอื้อยให้เอื้อยขอบมกขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นนะ
ใจเด้อ
อืมดีใจเนาะเอ้ยเนาะเพิ่นช่วยเนาะ
โดย
อืมอืมน้อยขอบใจเพิ่นนะสุด
ขอบใจ
อ่าเอาเจ้านะอ่าหาม
ใจ
อืมดีใจบ่สุดดีใจบ่
ใจ
ดีใจบ่ได้อันเงินน่ะเพื่อนกระมูลน่ะ
ดี
ดีใจเนาะสิได้ซื้อข้าวกินเนาะ นั่นน่ะ
โดย
เออ
อยู่ที่มาคือมือกูลูกุดนัว
กะนั่นนั่นเด้อเอ้ยเด้อบ่ซั่นก็ อ่าให้เอื้อย อ่าเลี้ยงลูกต่อไปนะเนาะเพราะว่าก็แนวใดก็แม่นลูกเขาเนาะเฮาสิปะสิถิ่มก็บ่ได้เนาะ อ่าเฮาเลี้ยงเขาเจ้าเวลาอีกประมาณ สองสาม ปีก็เขาเจ้าก็สิใหญ่แล้วเขาก็สิมาช่วยเฮาเฮ็ดเวียกเนาะ อืมอืม ซั่นก็ เฮาก็จะได้ขอตัวกลับก่อนนะ สู้ๆเอ้ยบ่ต้องท้อถอยบ่ต้องให้เด้อ <laughs> เป็นกำลังใจให้เด้อ อ่าอ่า เอาเฮากลับก่อนซั่นน่ะเด้อเอาเอาโชคดี หน่อยเอาบ๊ายบายเพิ่นนะ เป็นบ่ อ่า ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับอ่าครั้งนี้เฮาก็ได้นำเอาเงินของผู้ใหญ่ใจบุญอ่ามาช่วยกับอ่าทางสาวทิเนาะพี่น้องเนาะก็คือทางเวทีนะเนาะอ่าแม่ฮ้างลูกสามที่ว่าเพิ่นเลี้ยงลูกผู้เดียวเนาะสามคนมาได้หกหกปีเนาะพี่น้องเนาะก็ความอึดอั้นใจของเพิ่นเนาะเห็นเฮามาก็ก็รวมทั้งความดีใจนะตามที่เฮาสังเกตที่ว่ามีคนมาช่วยเหลือเพิ่นนะเพราะว่าตลอดที่ผ่านมาเพิ่นก็แบกภาระผู้เดียวมากับเมื่อยเนาะพี่น้องเนาะอ่าผู้หญิงผู้เดียวเลี้ยงลูกสามคนเนาะถือว่าบ่ธรรมดาเลยขนาดเฮาเองเลี้ยงผู้เดียวก็ยัง อีหลักอีเลือเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ผู้หญิงอีกเนาะก็เพิ่นก็เป็นคนทุกข์ยากแฮงอ่ะหอเฮือนก็บ่ได้แปลงเลย เพราะว่าแต่ละมื้อก็ไปหารับจ้างไปหาเสียหญ้าให้ช่วยชาวบ้านแล้วก็ให้ของตัวเองเพื่อว่าอ่าเอาข้าวเอาน้ำมาสู่ลูกกินเนาะเวลาไปช่วยชาวบ้านเพิ่นก็แบ่งปันให้อยู่เนาะถ้าบ่ไปก็บ่มีอันสิกินเนาะก็ต้องได้ไปทุกมื้อบ่ได้พักบ่ได้ผ่อนนะ ก็เฮาตั้งแต่เห็นเฮาเนาะเพิ่นก็ให้จนบ่เซาเลยเนาะ ก็เฮาก็บ่อยากสอบถามหลายย่านกระทบกระเทือนจิตใจเพิ่นนะอ่าปล่อยให้เพิ่นระบายออกมาเต็มที่เนาะก็โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะบ่าวลีก็ต้องขอขอบคุณขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญของเฮาก็คือทางพระมหาเนาะจากฉะเชิงเทรา ก็ ที่เพิ่นส่งเงินมาในครั้งนี้ นะอ่าเป็นจำนวนเงิน หนึ่งพัน บาท อ่าเฮามาแตกได้เงินกีบเนาะเฮาไปถอนได้เงินกีบเนาะก็เป็นจำนวนเงินอยู่ สี่แสนห้าสิบพัน กีบเนาะพี่น้องเนาะก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณเพิ่นเนาะที่เพิ่นให้เฮาเป็นสะพานบุญให้แล้วก็ให้เฮามีส่วนร่วมในการเฮ็ดบุญครั้งนี้เนาะ ก็สำหรับคลิปนี้บ่าวลีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ส่วนว่าจะเป็นคลิปใดและอยู่ไสก็อย่าลืมให้กำลังใจกันคือเก่าเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพี่น้องสบายดี